บริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มภายใต้แบรนด์สินค้าของซันโทรี่และเป๊ปซี่โคในประเทศไทย ดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้วิสัยทัศน์ การเติบโตอย่างยั่งยืน ร่วมสนับสนุนกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะพันธมิตรอย่างเป็นทางการ ของโครงการวันอนุรักษ์ และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ภายใต้แนวคิด คืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ และเสริมสร้างจิตสำนึกให้เยาวชน ประชาชน หน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนภาคเอกชน เกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์แม่น้ำคูคลอง พร้อมเชิญชวนผู้สนใจ ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดไวรัลคลิป และภาพถ่ายที่แสดงถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างสร้างสรรค์ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมเกือบ ห้าแสน บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ
เรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันอนุรักษ์ ฟื้นฟูแม่น้ำคูคลองแห่งชาตินะครับ กรมทรัพยากรน้ำเองในฐานะหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้ประชาชนโดยเฉพาะ คนไทยทุกคนนะครับได้ตระหนักรู้และก็ร่วมมือกันในการรักษาทรัพยากรของเรานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำคูคลองซึ่งในบริบทดั้งเดิมมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนผ่านในแต่ละห้วงเวลาทำให้เราเองจะต้องสร้างจิตสำนึกในการตระหนักรู้นะครับซึ่งกรมทรัพยากรน้ำเองคาดหวังว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ ความตระหนักรู้ของพวกเราทุกคนเนี่ยนำไปสู่การที่เรามีระบบนิเวศน้ำที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ฟื้นคืนธรรมชาติที่เป็นที่ น่าสนใจนะครับของพวกเราทุกคนนะครับกลับคืนสู่ ธรรมชาติที่ เป็นบริบทดั้งเดิมนะครับ ธรรมชาติเริ่มได้ด้วยตัวเรานะครับธรรมชาติที่ดีเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเป็นเรื่องแรกนะครับก็ฝากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับ และกรมทรัพยากรน้ำก็ยังคาดหวังว่าผลของการดำเนินกิจกรรมรวมถึงการสร้างตระหนักรู้จะส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะครับอยู่ในมิติที่สมบูรณ์นะครับและมีความยั่งยืนของระบบนิเวศต่อไปครับ
อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ทาง ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้ให้ความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะคะ และเพราะว่าน้ำก็เป็นหัวใจสำคัญในการผลิตผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ดังนั้นทางบริษัทเนี่ยก็ได้ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติน้ำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เช่นอย่างล่าสุดเรามีโครงการมิสุอิกุนะคะ สอนน้องรักน้ำค่ะ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้ให้เกียรติให้เราเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณในนี้ด้วยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะทางบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทยจำกัดนะคะเราได้ให้การสนับสนุนนะคะหลักๆทั้งสองด้านอันแรกคือเป็นการให้ความร่วมมือทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะแชร์เกี่ยวกับความคิดและประสบการณ์นะคะที่เราทำกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะเราให้การสนับสนุนนะคะในส่วนของเงินรางวัลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกวดภาพถ่ายนะคะสำหรับธีมที่ว่าคืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลองนะคะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าทางจะคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะที่จะปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชนนะคะและประชาชนทั่วไปนะคะให้ตระหนักถึงความสำคัญของน้ำและร่วมรักรักษาทรัพยากรน้ำนะคะเพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังค่ะ
ก็เราแยกประเภทเป็นตัว ที่จะสื่อเนี่ยนะครับมีสองประเภทก็คือตัวไวรัลคลิปกับตัวภาพนิ่งนะครับสำหรับประเภทคนที่จะส่งประกวดเนี่ยนะครับก็จะมีนักเรียนนักศึกษาม หนึ่ง ถึงม หก ประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีประชาชนทั่วไปแยกมาอีกแยกหนึ่งเลยนะครับผมคิดว่าเราอยากเห็นพลังสร้างสรรค์ของทั้งเยาวชนม หนึ่ง ถึงม หก แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยส่งกันมาเยอะๆครับว่าถ้าเป็นไวรัลคลิปจะสื่อสารยังไงถ้าเป็นภาพนิ่งจะสื่อสารยังไงเพราะว่าวันนี้นะครับทั่วโลกมีกระแสในเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศและสภาพแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมลงนะครับผมในฐานะตัวแทนจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหิดลก็มีความยินดีมากๆที่ทางกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็ทางซันโทรี่ เป๊ปซี่โคเนี่ยนะครับได้ให้เรามามีส่วนร่วมในการเป็นกรรมการตัดสินครับอยากเห็นพลังสร้างสรรค์ของคนไทยที่จะสื่อสารไปสู่ไม่ใช่แค่คนไทยแล้วครับมันจะต้องไปสู่เวทีโลกด้วยครับ
ครับก็จริงๆคำสั้นๆนะครับว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มได้จากตัวเรานะครับก็อยากฝากให้พวกเราทุกคนนะครับ ร่วมมือกันในการที่ ร่วมรัก และก็อนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำคูคลองรวมถึงระบบนิเวศในภาพรวมนะครับ ในกิจกรรมกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เสริมที่ทำให้ทุกๆคนนะครับจะได้ มีโอกาสในการที่จะสื่อสารถึงมุมมองรวมถึงแนวคิดเพื่อจะปลุกจิตสำนึกของทั้งตัวเองแล้วก็ เพื่อนร่วม ต่างๆนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับจะได้เข้ามาร่วมกันนะครับในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็ฟื้นคืนระบบนิเวศนะครับให้สวยงามเป็นที่ น่าสนใจของพวกเราทุกคนต่อไปครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในช่องทางการสื่อสารโดยเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่มี เว็บเพจแล้วก็ช่องทางของการ เฟซบุ๊ก แล้วก็ช่องทางที่เป็นแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์โดยทั่วไปของกรมนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ คาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับเพื่อจะปลุกจิตสำนึกและก็ปลุกกระแสด้านการอนุรักษ์ให้ได้ระบบนิเวศที่ดีต่อไปนะครับ